เจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านค่ะ พบกันในไลฟ์มิตรดีนะคะ วันที่ 26 พฤศจิกายน 2566 นะคะ รายการวันนี้จะเป็นการมาไลฟ์สั้นๆ ไลฟ์หลังรายการซูม รายการซูมวันนี้เป็นรายการซูมค่ายอุโบสถศีลออนไลน์ ซึ่งจัดขึ้นทุกเดือนนะคะ เดือนนี้ก็เป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ซึ่งทุกๆครั้งก็จะจัดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์แล้วก็ในช่วงตี 5ถึง6โมงเช้า เช้านี้จะเป็นรายการสันติภาพ รายการวาไรตี้ออนไลน์ ชื่อรายการว่าสันติภาพที่คงทนจากคนจนที่พอเพียงนะคะ ก็จะมีการนำเอาคลิปแล้วก็เพลงมาเปิดให้ชมกัน จากนั้นเราก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความหมาย ความเข้าใจ แล้วก็วิธีการที่เราจะปฏิบัติกันอย่างไรเพื่อให้ได้สันติภาพ ในรายการวันนี้เป็นรายการที่ใช้เวลาเกิน1ชั่วโมงค่ะ ซึ่งแต่ละท่านให้ความสนใจอย่างมาก ดิฉันเองเป็นผู้ฟัง แล้วก็ได้ความคิดความหลากหลาย จากรายการในวันนี้ ซึ่งเชิญชวนนะคะ หากมีเวลาเนี่ยค่ะ ลองเปิดเข้าไปชมในรายการวันนี้ ซึ่งจะเป็นรายการที่ช่วยให้เกิดความเข้าใจชัดมากขึ้นว่าจริงๆสันติภาพเนี่ยต้องเริ่มขึ้นจากในใจของแต่ละท่านก่อน ในใจของดิฉันก่อน แล้วก็ต่อเนื่องไปจากตัวดิฉันก็จะเป็นผู้อื่น คนอยู่ใกล้ คนอยู่รอบตัว ความรู้สึกที่จะแคร์ใครหรือไม่แคร์ใคร ถ้าหากว่าไม่แคร์ใคร โอกาสที่จะเกิดสันติภาพ ก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามีความรู้สึกแคร์ใครสักนิดนึง แคร์ตัวเอง ส่วนหนึ่ง แล้วก็แคร์ผู้คนรอบข้างด้วย ตรงนี้ก็จะทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสันติภาพในโลกนี้นะคะ เป็นคำที่เดียนเองคิดว่าก็ไม่ใช่เป็นคำใหญ่ว่าหนึ่งคนจะมีบทบาทกับทั้งโลก แต่ถ้าหนึ่งคนมีบทบาทกับใจตัวเอง จัดการใจตัวเองให้เกิดสันติภาพแล้วในแต่ละหนึ่งคนเนี่ยค่ะมารวมๆกันก็เป็นทั้งโลก สันติภาพก็จะเกิดได้ในโลกนี้ นะคะค่ะก็เริ่มจากที่ตัวเองก่อนวันนี้ที่ฉันได้มีโอกาสฟังก็ขอหยิบ สิ่งที่ ประทับใจเท่าที่จะได้ในเวลาจำกัดนะคะ มีท่านหนึ่งพูดถึงสันติภาพที่คงทนก็คือสันติภาพที่ ตัวเองเป็นผู้ยอมก่อน แล้วการยอมตรงนี้เนี่ยค่ะ เป็นการยอมที่เราจะไม่ทำสงครามกับใครไม่ทะเลาะกับใครการที่เรา ตัวเราเองจะไม่ทำสงครามกับใครไม่ทะเลาะกับใครก็นั่นหมายความว่า ตัวเราเองยอมถึงจิตใจที่ มีความอยากเอาชนะลดน้อยลง นะคะหรือไม่มีเลยอยากมีในสิ่งที่เราไม่มีแล้วก็ไปแย่งชิงฉกฉวยคนอื่น ลดความอยากตัวนั้นได้แล้วก็ไม่หลงสำคัญผิดหรือเข้าใจผิดณตรงนี้เนี่ยค่ะดิฉันเข้าใจจากที่ท่าน ผู้นี้นำมาพูดถึงก็คือว่าสันติภาพที่คงทนจะเกิดได้ก็คือเมื่อได้มีการฆ่ากิเลสนะคะถึงจะเกิดความคงทนมิฉะนั้นก็เป็นเพียงแค่สันติภาพที่ข่มไว้ชั่วคราว หรือว่าสะกดไว้หรือใช้อำนาจที่เข้าไป จัดการแต่ถ้าเมื่อไหร่อำนาจนั้นอ่อนลง นะคะอำนาจที่ผู้หนึ่งไปควบคุมอีกผู้หนึ่งให้เกิด ภาวะสันติภาพเมื่อไหร่อำนาจนั้นอ่อนลงแต่แต่ละคนกิเลสข้างในเยอะๆที่ยังไม่ได้ลดก็จะกลับ เหมือนเป็นภาวะที่ลุกฮือขึ้นมาแล้วก็เกิดเป็นสงครามเล็กๆในใจ แล้วก็ขยายวงออกไปสู่คนข้างๆสู่โลกที่มีรอบที่กว้างขึ้นฉะนั้นสงครามที่เราพยายามที่จะลดจัดการ ก็ด้วยการสร้างสันติภาพขึ้นในใจตัวเราเอง เรา จะต้องทำสงครามกับกิเลสของตัวเราเอง ต้องรบกับภายในของตัวเองรบกับความอยากชนะอยากมีอยากได้อยากเป็นให้เหลือน้อยเท่าที่ ร่างกายเนี่ย ต้องใช้แล้วถ้าดีที่สุด คือการรบตรงนี้ เป็นการรบที่ ทำให้ผู้อื่นไม่เดือดร้อนด้วยนะคะวิธีการรบตรงนี้ก็คือน้อมนำเอาศีลมาปฏิบัติ เพื่อให้เกิดเป็นตัว ที่มีความแน่วแน่จดจ่ออยู่กับ สันติภาพนะคะเกิดเป็นตัวสมาธิแล้วก็ด้วยปัญญาปัญญาในที่นี้ก็คือปัญญาที่ทำให้ทุกๆผู้คนรวมทั้งตัวเองเนี่ยมี ความสงบสุขนะคะอันเนื่องจาก ไม่มีกิเลสค่ะเดนก็ต้องขอตบท้ายว่าอันเนื่องจากไม่มีกิเลสนะคะงั้นในคำว่าปัญญาทางศาสนาพุทธ ยังไงก็เน้นตรงที่ว่าเป็นความฉลาดในการที่สามารถตัดกิเลสได้เมื่อตัดกิเลสแล้วปัญญาก็ยังอยู่แต่ปัญญาที่ตัดกิเลสกิเลสเป็นสิ่งที่เอามาเพื่อตัวเองเพื่อคนที่เรารักเพื่อพรรคพวกแต่ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะใช้ปัญญาตัดกิเลสที่เพื่อตัวเองเพื่อคนที่เรารักเพื่อพรรคพวกเพื่ออะไรก็แล้วแต่เพื่อลาภยศสรรเสริญอะไรก็แล้วแต่สามารถตัดตรงนั้นได้ ปัญญาที่ กิเลสหมดไปแล้วก็จะเป็นปัญญาที่ทำเพื่อผู้อื่นแล้วยิ่งทำเพื่อผู้อื่นสังคมในโลก สันติภาพในโลกแน่นอนค่ะเกิดนะคะสังคมโลกนี้ก็จะมีสันติภาพค่ะก็เป็นความประทับใจที่ในเช้าวันนี้ ได้ฟังจากท่านหนึ่งที่พูดถึงแล้วก็มีอีกหลายๆท่านซึ่ง เรียนให้ทราบเลยค่ะเป็นความรู้สึก ประทับใจแล้วก็ซาบซึ้งในคำว่าสันติภาพจากที่แต่ละท่านแต่ละคน ได้ นำเอา ความหมายความเข้าใจ ในชีวิตบางครั้งสำหรับ มุมมองดิฉันนะคะบางครั้งเราอยู่คนเดียวคิดคนเดียว หรือเราอยู่กับเพื่อนฝูงแต่เรายึดความคิดตัวเราเองเป็นใหญ่ แล้วเราปิดกั้นไม่เปิดโอกาสรับฟัง เพื่อนบอก ก็ทำให้เสียโอกาสได้ข้อมูลใหม่ๆที่จะเข้ามา สู่ความคิดแล้วในความคิดของ ตัวแต่ละบุคคล ก็จะมีการนำเอาข้อมูลนั้น มา ปรุงแต่ง แล้วส่วนความตัวที่เป็นกิเลสภายในหรือตัวความอยากมีอยากได้อยากเป็นก็จะเข้ามาผสมปนเป ทำให้ ความคิดหรือสิ่งต่างๆที่ กำลังจะเกิดออกมาเป็นรูปธรรมเป็นคำพูดหรือเป็นพฤติกรรม ก็จะโน้มน้อมไปสู่การที่จะเพิ่มกิเลสเมื่อเพิ่มกิเลสความอยากได้อยากมีก็ยิ่งเพิ่มขึ้นก็จะเป็นภาวะที่ทำให้เกิดสงครามขึ้นเพื่อให้ตัวเองได้ ค่ะณตรงที่ มีการรับฟังผู้อื่น เป็นการเติมข้อมูล แล้วก็ได้เห็นมุมมองที่กว้างขึ้น แล้วมาจัดการกับ วิธีการคิด นะคะขณะเดียวกันก็อ่านใจตัวเองไปด้วย นะคะ ว่าเป็นอย่างไรเป็นสุขเป็นทุกข์ เหตุของสุขของทุกข์ ขณะที่อ่านใจ มีเหตุคือความยึดถือเรื่องอะไร แล้วก็เอาสิ่งที่ได้ยินได้ฟังเนี่ย จากผู้อื่นมาปรับ ใน ความยึดถือของ แต่ละคน แต่ละท่านแล้วไม่ต้องอื่นไกลก็คือเด่นก็คิดว่าต้องเริ่มต้นที่ตัวดิฉันเองเมื่อปรับความเข้าใจทำความเข้าใจชัดเจนมากขึ้นสิ่งที่ลงมือทำออกไป นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือ สิ่งต่างๆแม้ว่า จะ พ่ายแพ้กิเลสตัวเองบ้าง เหมือนอยู่ในสงคราม แล้วก็สื่อออกมาได้เป็นคำพูด เป็นพฤติกรรมได้เท่าที่ได้ หรือถ้าหากว่า มีการจัดการกับในใจของเราเอาความคิด สิ่งที่ได้ยินได้ฟังมาจัดการในใจของตัวเราเอง แต่ไม่สำเร็จก็ยังแพ้กิเลสตัวเองก็เหมือนลงสนามรบ แล้วสุดท้ายต้องตายในสนามรบเหลือเถ้ากระดูกกลับมาเถ้ากระดูกในที่นี้เรียนพูดในเชิงนามธรรมก็คือประสบการณ์ที่เพลียงพล้ำไปก็มาทบทวนแล้วก็หาวิธีการจัดการกับ ตัว กิเลสความอยากมีอยากได้อยากเป็นจัดการใหม่ นะคะตราบใดที่ยัง ไม่ หมดไม่ ถอดใจ นะคะไม่ถอดใจในการที่จะฝึกให้ เกิดสันติภาพ ในใจ สันติภาพในใจที่สามารถเอากิเลสออก กิเลสก็จะหมดไป แล้วความสงบความสุข ที่เป็นสันติภาพก็จะเป็นความสุขสงบในจิต นะคะ ล้วนๆค่ะ ก็ เชิญชวนนะคะรายการซูมเช้าวันนี้นี่ อยากให้ได้ยินได้ชม ได้ฟังด้วยตัวเอง นะคะ งั้น มีหลายคำมากเลยค่ะที่จะพูดถึงรายการซูมเช้าวันนี้ ด้วยความรู้สึก ถ้าไม่ได้ยินได้ฟังแต่ละท่านได้พูด จะเสียดาย สำหรับตัวดิฉันเองรู้สึกอย่างนั้นนะคะเสียดายที่ได้วิธีการคิดของท่านอื่นๆนะคะได้วิธีการปฏิบัติของท่านอื่นๆได้สภาวะของท่านอื่นๆมาเพื่อให้เป็นแบบ ในการที่ตัวดิฉันเองหรือ ท่านอื่นๆเนี่ยแลกเปลี่ยนกันแล้วก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดเป็นความสงบสุขให้เกิดเป็นสันติภาพที่คงทน จากคนจนที่พอเพียงนะคะค่ะ สมควรแก่เวลานะคะวันนี้ก็ขอไลฟ์เพียงสั้นๆมีโอกาสพบกันอีกค่ะเจริญธรรมสำนึกดีนะคะ